สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Bewon Lighting นะครับวันนี้เราจะมาพบกับสินค้าชิ้นใหม่ชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสปอตไลท์ LED รุ่น COB นะครับของ Bewon นะครับ ตัวสปอตไลท์ COB นะครับของ Bewon ก็จะมี 200 วัตต์ 300 วัตต์ 400 วัตต์ แล้วก็ 500 วัตต์นะครับ ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นไปตามวัตต์นะครับ ตัวสปอตไลท์ COB นะครับก็จะมีชิป COB ทรงกลมนะครับ ตัวนี้ขนาดใหญ่นะครับ ตัวสปอตไลท์นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ ที่สำคัญนะครับมีมาตรฐานมอกนะครับ แล้วก็ IP65 นะครับตากแดดตากฝนได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีขาจับนะครับแบบนี้นะครับ ยึดกับผนังหรือว่าเสาได้เลยนะครับ การออกแบบมานะครับ ก็จะเป็นรูปทรงกลมแล้วก็มีเฟกนะครับข้างในนะครับกระจายแสงนะครับเป็นทรงกลมกระบอกนะครับ เพื่อที่จะให้แสงพุ่งไปได้ไกลนะครับ แล้วก็กระจายแสงออกด้านข้างได้ดีด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบแสงตอนกลางคืนของสปอตไลท์ COB LED ของ Bewon รุ่นนี้กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูแสงตอนกลางคืนกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ 200 วัตต์ 300 วัตต์ 400 วัตต์ แล้วก็ 500 วัตต์นะครับ ตามลำดับเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นแสงของสปอตไลท์ 200 วัตต์ COB นะครับ ดูแล้วแสงจะพุ่งออกไปแล้วก็เป็นวงกว้างนะครับ เป็นรูปทรงกลมออกไปนะครับ ตัวนี้ 300 วัตต์นะครับ COB ตัวนี้เป็น 400 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นแสง 500 วัตต์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้ดูแสง 200 วัตต์ 300 วัตต์ 400 วัตต์ แล้วก็ 500 วัตต์ของสปอตไลท์ COB LED ของ Bewon นะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ